ครับสวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ channel วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลวันนี้วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวัน โดยมีผมอาจารย์ Kendo จอดเถอะกูจะลง เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ 7 กรกฎาคม 2564 ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe และก็กดแชร์ ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆ จากอาจารย์ Kendo ในทุกๆวันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ขอพาไปสรุปผลกับคู่บอลเมื่อวานนะครับ ที่อาจารย์ให้ไว้คู่ระหว่างอิตาลีพบกับสเปนนะครับ คู่นี้ในเวลาก็เสมอกันไป 1-1 นะครับ แล้วก็ต่อเวลาพิเศษทำอะไรกันไม่ได้ก็ยิงจุดโทษนะครับ อิตาลีก็ยิงได้ดีกว่านะครับ ชนะไป 4-2 ครับ สกอร์รวมนะครับ อิตาลีชนะ 5-3 ครับ ก็ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปเป็นทีมแรกนะครับ ไปพบกันระหว่างคู่อังกฤษกับเดนมาร์กในคืนนี้นะครับ คู่นี้ก็อาจารย์ให้ไว้อิตาลีนะครับ ต่อหน้าน้ำครับ ก็ไม่ได้เสียนะครับ เสมอในเวลาไป 1-1 ครับ ส่วนที่ห้อง VIP นะครับ ใครที่ติดตามอาจารย์ที่ห้อง VIP เมื่อวันก่อนอาจารย์ให้ฮัมคามนะครับ ชนะ 4-1 คู่นี้ก็ได้เต็มนะครับ ยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ติดตามอาจารย์ห้อง VIP ส่วนใครนะครับที่อยากติดตามอาจารย์ที่หน้า Facebook ก็ add friend ไปที่ kendo koty ครับ หรือใครอยากติดตามอาจารย์ที่หน้าแฟนเพจนะครับทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวัน หรือทีเด็ดหลังโกครับ อาจารย์ก็จะลงข่าวสารฟุตบอล ตารางการแข่งขันฟุตบอล และผลการแข่งขันฟุตบอล ลงไว้ที่นี่ทุกๆวันเลยนะครับ กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆได้เลยนะครับ หรือใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP บวกขออาจารย์ก็ add ไลน์ไปที่ kendo koty 789 ครับ เพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับ ท่านก็จะได้เข้ากลุ่ม VIP และได้รับ VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ ก็ add ไปที่ @copa789 ครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ เพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์ Kendo แนะนำมา ท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับ add กันเข้ามาเยอะๆได้เลยนะครับ สำหรับทีเด็ดบอลวันนี้วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวัน อาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลยูโร 2020 คู่นี้นะครับเป็นรอบ 4 ทีมครับหรือรอบรองชนะเลิศนะครับ คู่ระหว่างทีมชาติอังกฤษพบกับทีมชาติเดนมาร์กนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับฟอร์ม 3 นัดหลังสุดนะครับ ฟอร์ม 3 รอบหลังสุดของทั้งคู่ที่ผ่านมานะครับ มีอะไรกันบ้าง ย้อนไปดูที่อังกฤษก่อนนะครับ อังกฤษก็มีชนะโครเอเชีย 1-0 เสมอสกอต 0-0 ชนะเช็ก 1-0 รอบ 16 ทีมนะครับ ชนะเยอรมัน 2-0 และรอบ 8 ทีม ชนะยูเครนนะครับ 4-0 ครับ ก็เป็นการชนะ 4 เสมอ 1 นะครับ ส่วนเดนมาร์กนะครับ3รอบที่ผ่านมาของพวกเขามีแพ้ฟินแลนด์นะครับ0-1แพ้เบลเยียมนะครับ2-1และก็ ชนะรัสเซีย4-1ครับแล้วก็รอบ16ทีมชนะเวลส์4-0รอบ8ทีมนะครับชนะเช็ก2-1ครับก็เป็นการชนะ3แพ้2นะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับเราย้อนไปดูมีอังกฤษแพ้ให้กับเดนมาร์ก2-3นะครับเดนมาร์กชนะอังกฤษ4-1เดนมาร์กแพ้อังกฤษ1-2อังกฤษชนะเดนมาร์ก1-0เดนมาร์กเสมออังกฤษ0-0และครั้งสุดท้ายที่เคยเจอกันนะครับก็เป็นอังกฤษแพ้ให้กับเดนมาร์กนะครับ0-1นะครับสถิติก็คืออังกฤษมีชนะ2ครั้งนะครับเดนมาร์กชนะไป3นะครับแล้วก็เสมอกันไป1ครั้งนะครับดูแล้วเดนมาร์กทำได้ดีกว่านิดๆนะครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับทีมอังกฤษผลงานใน3รอบที่ผ่านมาของพวกเขานะครับอาจารย์มองว่าพวกเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมสมราคาทีมเต็งหนึ่งของรายการเลยทีเดียวนะครับพวกเขายังเป็นทีมเดียวนะครับที่ยังไม่เสียประตูให้กับใครอีกด้วยนะครับฟอร์มดีจริงๆครับปีนี้ส่วนทีมเดนมาร์กผลงานใน3รอบที่ผ่านมาของพวกเขาอาจารย์มองว่าฟอร์มของพวกเขาดีขึ้นตลอดมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะ3เกมหลังนะครับยิงประตูได้มากกว่า1ประตูทุกนัดบ่งบอกถึงแนวรุกของพวกเขาเลยก็ว่าได้นะครับคมจริงๆครับปีนี้และวันนี้นะครับทั้งคู่ต้องมาเจอกันในรอบรองชนะเลิศแบบนี้สนุกแน่ๆครับคืนนี้เพราะทั้ง2ทีมนะครับเป็นทีมที่เล่นเกมบุกด้วยกันทั้งคู่เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูที่ราคาออกมาอีกทีนะครับว่าจะให้เลือกเชียร์ทีมไหนดีคืนนี้ครับ เลทเปิดมาวันนี้นะครับให้อังกฤษครับเป็นต่อครึ่งควบลูก-10ครับครึ่งควบลูก-92ก็ต่อกับได้น้ำ97นะครับได้เต็มเสีย97ส่วนอยู่รองก็ได้92นะครับเสียเต็มสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกควบ2ลูกครึ่ง-5ครับ-83อยู่ต่อสูงได้เต็มเสีย91ครับส่วนอยู่รองต่ำก็ได้83เสียเต็มนะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ ให้ลองเดนมาร์กไปดีกว่าครับคืนนี้ทั้ง2ทีมนะครับต่างเป็นทีมที่เล่นเกมรุกด้วยกันทั้งคู่นะครับและมีกองหน้าที่คมกริบทั้งคู่สามารถที่จะเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูได้ตลอดเวลาทีเดียวนะครับพูดได้ว่าใครพลาดก่อนเป็นโดนแน่ครับมาถึงรอบนี้แล้วนะครับคงไม่มีใครที่จะยอมกันง่ายๆแน่ๆ กลัวว่าจะเล่นกันเหมือนคู่เมื่อคืนอีกนะครับมีโอกาสก็ทำแต่ถ้าไม่มีโอกาสก็ประคองหลังเพื่อไม่ให้เสียประตูง่ายๆโอกาสที่จะเสมอกันในเวลานะครับ90นาทีก็เป็นไปได้เยอะเลยทีเดียวนะครับกับราคาที่ออกมานะครับให้อังกฤษเป็นต่อถึงครึ่งควบลูกแบบนี้ถือว่าแพงทีเดียวครับอาจารย์จึงมองว่า ให้สวนลองไปก่อนดีกว่าครับ ดูแล้วน่าจะลุ้นกันถึงต่อเวลาพิเศษอีกแน่ครับ คู่นี้จึงให้ลองไปครับ คู่นี้เพื่อนๆครับย้ำว่านี่คือทัศนะและความคิดเห็นส่วนตัวของอาจารย์นะครับ เพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร หรือว่าเห็นต่างกันอย่างไรบ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ขอแบบสุภาพสุภาพนะครับ ยินดีครับทุกท่าน ก่อนจบคลิปอย่าลืมนะครับ ใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP บวกของอาจารย์ ก็แอดไลน์ไปที่ kendo koty 789 ครับ เพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ ท่านก็จะได้รับ VIP และได้เข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ หรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์ หรือเข้าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ก็แอดไปที่ @copa789 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ เพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาและ ท่านจะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับ แอดกันเข้ามาเยอะๆได้เลยนะครับสำหรับทีเด็ดบอลวันนี้วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลหลังโกรายวัน ผมอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติทุกท่านครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ